โรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่ง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สิบ ตำบลวังชมพู อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นปฐมวัยปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บริหารงานโดย นายสุกิจเมฆประยูร ผู้อำนวยการโรงเรียน และนางคำรัตน์โพธิบัตร รองผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่ง เป็นโรงเรียนคุณภาพ คุณธรรมชั้นนำ สู่มาตรฐานสากล ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นการมีส่วนร่วมจากภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน อัตลักษณ์ ไหว้สวย เอกลักษณ์ โรงเรียนดีศรีวังชมพู คำขวัญ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม ปรัชญา ปัญญาโลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก พระพุทธรูปประจำโรงเรียน พระพุทธโกศลยาวีประทานพร โรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่ง จัดการเรียนการสอนโดยเน้นการพัฒนาการศึกษา ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา หก เพื่อพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และมาตรา ยี่สิบสอง ที่ยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด กระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ ดังนั้น โรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่ง จึงบริหารงานตามรูปแบบ Happiness Model ซึ่งประกอบด้วย H Health สุขภาพ การมีสภาวะอันสมบูรณ์ ร่างกาย จิตใจ และสังคม A Attitude มีทัศนคติ เจตคติที่ดี P Participation การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน P Process กระบวนการการทำงานอย่างเป็นระบบ I Innovation การใช้นวัตกรรมพัฒนาการศึกษา N New Creative ความคิดสร้างสรรค์และพัฒนางานใหม่ๆ E Emotional Quotient หรือ อี คิว การพัฒนาความฉลาดทางอารมณ์ S Life Skill สร้างเสริมทักษะชีวิตให้กับนักเรียน และ S Safe School ทำโรงเรียนให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ผ่านกระบวนการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนประกอบด้วย การรู้จักนักเรียนรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการคัดกรองนักเรียนโดยใช้แบบ เอส ดี คิว คัดกรองนักเรียน ซึ่งจะแบ่งนักเรียนออกเป็น สี่ กลุ่ม ประกอบด้วย กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ มีการส่งเสริมและพัฒนานักเรียน โดยผ่านกิจกรรมตามความถนัด ความสามารถ และความสนใจของผู้เรียน ตามช่วงวัย ซึ่งประกอบด้วย ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ วิชาการ กีฬา เทคโนโลยี และศูนย์การเรียนรู้อาชีพต่างๆ จากผลการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ และมีกระบวนการทำงานที่ชัดเจน จึงส่งผลให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหาลดลงอย่างต่อเนื่อง นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ และได้รับการส่งเสริมให้สามารถพัฒนาตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล โรงเรียนผ่านการประเมินระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับทอง ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตหนึ่ง และได้รับรางวัลในระดับเขตตรวจราชการที่ สิบเจ็ด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำให้มีโรงเรียนต่างๆที่จัดการศึกษาในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา รวมถึงสำนักงานเขตพื้นที่ทางการศึกษาและหน่วยงานต่างๆมาศึกษาดูงาน ดังนี้ คณะผู้บริหารจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลพบุรีเขตหนึ่ง คณะผู้บริหารจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขตสอง นอกจากนี้ยังมีโรงเรียนต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานอีกจำนวนมาก นอกจากนี้ยังส่งผลให้เด็กหญิงสุชาดาพวงแก้ว ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นจากกระทรวงศึกษาธิการ รวมทั้งส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่ง มีคุณลักษณะดังนี้ เป็นเลิศวิชาการ สื่อสารสองภาษา ล้ำหน้าทางความคิด ผลิตงานอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันรับผิดชอบต่อสังคมโลก